กรณีที่นายทศตาลชัยผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดชัยภูมิและนางสาวณัฐนิชากลมจัตุรัสถูกกลุ่มมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินเกือบ 300,000 บาทเพื่อสั่งซื้อปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะแต่หลังจากโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับสินค้าไม่พอค่ะ กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยปิดโทรศัพท์หนีไปด้วยนะคะไม่สามารถติดต่อได้ทำยังไงดีก็เลยต้องแคปหน้าจอที่เคยคุยกันเอาไว้ในไลน์เนี่ยค่ะ เพราะว่าเคยคุยเอาไว้เรื่องของการติดต่อซื้อขายปุ๋ยแล้วก็พวกสลิปใบเสร็จการโอนเงินต่างๆนะคะนำมาใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ ผู้เสียหายเขาบอกว่าคนที่มา หลอกลวงก็คือนางพัชรีเพชรรัตน์หรือโอที่อ้างตัวว่าเป็นลูกสาวของเจ้าของบริษัทปุ๋ยชื่อว่าบริษัทปุ๋ยพีตะวัน พอไปแจ้งความที่ตำรวจภูธรเมืองชัยภูมินะคะก็เลยต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป ผู้เสียหายทั้งสองคนพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนนะคะก็เดินทางไปที่บริษัทพีตะวันเนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะเข้าไปติดต่อสอบถามข้อเท็จจริงจากนายเกรียงไกรศักดิ์สิงสา ขออภัยค่ะนายไกรศักดิ์สิงสากรรมการผู้จัดการบริษัทพีตะวันนายไกรศักดิ์เนี่ยเขายอมรับบอกว่าไม่สบายใจเลยที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะที่มีกลุ่มมิจฉาชีพไปหลอกลวงแล้วก็แอบอ้างชื่อบริษัทไปหลอกขายทั่วประเทศเลยค่ะส่งผลให้บริษัทพีตะวันเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก และตอนนี้ยอดจำหน่ายปุ๋ยลดลงกว่าครึ่งหนึ่งค่ะต้องลดปริมาณการผลิตลงแล้วก็ต้องลดจำนวนพนักงานด้วย แต่ที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากก็คือเรื่องที่ลูกค้าถูกหลอกเนี่ยค่ะต้องเสียเงิน ทางเจ้าของบริษัทเขาบอกว่าแต่ละวันมีคนถูกหลอกนะคะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นทั่วทุกภาคของไทยเลยค่ะก็ได้ชี้แจงแก่คนที่ถูกหลอกไปแล้วว่าบริษัทเนี่ยมีจริงๆ
ครับ
พีตะวันเนี่ยมีจริงๆมีตัวตนจริงๆแต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มมิจฉาชีพแต่อย่างใดเลยนะคะแล้วทางบริษัทเองก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลนี้เอาไว้แล้วด้วย โดยเฉพาะหัวหน้างานกลุ่มมิจฉาชีพ เขารู้ตัวนะคะ
อืม
นางสาวปราณีปักศรีเลิศคนนี้เป็นอดีตลูกจ้างบริษัทที่ไล่ออกไปนานแล้วปรากฏว่าขณะนี้หนีประกันตัวอยู่
ครับ
ทางฝากฝั่งของบริษัทพีตะวันบอกว่าอดีตลูกจ้างเป็นคนก่อเหตุนะคะนางสาวปราณีปักศรีเลิศ ส่วนฝากฝั่งของผู้เสียหายบอกว่าคนที่ไปหลอกเนี่ยค่ะหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีนางพัชรีเพชรรัตน์หรือโอ
อืม อืม
คุณผู้ชมที่ จะสั่งซื้อปุ๋ย
ครับ
ระวังไว้หน่อยนะคะสองชื่อนี้ค่ะ
อืม